เงินค่าเทอมลูกมีวิธีหาอยู่2แบบ 1. กู้จ่ายดอก 2. เก็บกินดอก ในชีวิตจริงของเรามันก็มีแค่2วิธีนี้จริงๆนะครับทุกท่านเนาะนะดูจากตัวเองดูจากคุณพ่อคุณแม่ที่เก็บค่าเทอมให้เราหรือว่าจ่ายค่าเทอมให้เราหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะก็มีอยู่2วิธีนี้จริงๆนะกู้จ่ายดอกนะกู้จ่ายดอกเนี่ยเราอาจจะชินกันนะครับผมกยศใช่ไหมครับผมบางท่านเนี่ยมีวงเงินบัตรเครดิตก็นะครับผมใช้บัตรเครดิตจ่ายค่าเทอมหรือกดบัตรเงินสดมาจ่ายนะครับผมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นกู้จ่ายดอกนะครับผมเนาะเราต้องมีการเสียดอกเบี้ยนะครับผมมันอาจจะเป็นวิธีที่นะครับไปแก้ไขปัญหาเอาดาบหน้าแต่ถ้าให้ดีกว่าเนาะเรามาเก็บแล้วก็กินดอกนะครับผมเอาเงินให้มันงอกเงยเก็บบางส่วนได้เงินสมทบบางส่วนแล้วเอาไปจ่ายค่าเทอมแบบนี้ดีกว่านะผมเนาะแต่ครับผมมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่เราคุ้นชินกันเพราะว่ามันเป็นการเก็บและต้องเป็นการเก็บระยะยาวค่าเทอมเนี่ยต้องเก็บกันจริงๆจังๆเนาะใส่บัญชีไว้แล้วส่วนใหญ่แล้วทุกท่านเก็บไว้นะครับไม่ค่อยถึงวันที่ต้องไปจ่ายค่าเทอมหรอกมีเรื่องให้ดึงออกมาใช้มีเรื่องให้ต้อง เขาเรียกว่าความจำเป็นแบบเร่งด่วนให้เอามาใช้ถึงเวลานั้นก็ต้องไปอาศัยกู้และจ่ายดอกเพราะฉะนั้นแล้วการเก็บกินดอกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับผมเนาะแต่วันนี้ครับทุกท่านอาจมีตัวช่วยคือการเก็บในประกันสะสมทรัพย์และไม่ต้องเก็บเยอะด้วยนะทุกท่านเก็บวันละ18บาทเดือนละ500กว่าบาทครับการันตีเลยว่าอีก15ปีข้างหน้านะครับผมมีเงิน 100,000 บาทจ่ายค่าเทอมให้ลูกถ้าใครอยากจะได้ 200,000 ก็534คูณ2ไปใครอยากได้ 300,000 ก็534คูณ3เข้าไปครับผมเนาะเก็บเงินแบบนี้ง่ายๆเก็บในประกันแล้วเหมือนกับล็อกตู้เซฟเลยเพราะว่าตรงนี้จะเอามาใช้ไม่ได้นะครับผมเอามาใช้ไม่ได้ต้องรอ ครบกำหนดถึงจะมาเบิกถอนได้นะครับผมจริงๆแล้วไม่ต้องมาเบิกถอนแล้วถึงครบกำหนด15ปีนะโตเกียวมารีนนะหรือบริษัทประกันจะโอนเงินเข้าบัญชีทุกท่านเลยแล้วทุกท่านก็มีเงิน 300,000 นะครับผมมันช่างชื่นใจจริง นึกถึงวันที่ได้เงิน 300,000 โอนเข้าบัญชีนะครับมันรู้สึกแบบ ใจฟูมากๆ <laughs> ใจฟูมากๆเพราะว่าถ้าเรานะครับมีเงินหมื่นสองหมื่นโอนเข้าบัญชีเรารู้สึกยังใจฟูแต่ถ้ามีเงิน 300,000 โอนเข้าบัญชีเรามันจะใจฟูฟูนะครับผมเนาะวันนี้ครับทุกท่านก็มาชวนทุกท่านนะครับผมเก็บแล้วก็กินดอกการเก็บในประกันนะครับผมจุดหนึ่งที่มันสำคัญมากคือเราเก็บบางส่วนแล้วมีเงินสมทบนะเราจะกินดอกด้วยนะครับ มีผลตอบแทนให้มีเงินการันตีตอบแทนให้นะครับผมเนาะอาจจะไม่ได้เรียกว่าดอกเบี้ยนะครับผมเนาะแต่ว่ามันคือเงินที่การันตีจ่ายว่าเราจะได้ตามนี้จริงๆแล้วออมเท่านี้นะบริษัทประกันจะสมทบเท่านี้นะแล้วเราจะได้แค่นี้นะมันจะเป๊ะๆตามนี้เลยนะเป็นการการันตีจ่ายเลยนะครับผมเนาะมาออมค่าเทอมในประกันกันเยอะๆนะครับผมเนาะเราจะเปลี่ยนวิธีครับเราจะไม่นะครับผมกู้ จ่ายดอกและกู้เสียดอกแล้วเราจะมาเป็นเก็บแล้วก็กินดอกแทนนะครับผมยังไงก็ฝากพิจารณาการออมในประกันด้วยนะครับมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้อาร์ตไปก่อนครับสวัสดีครับ